ไม่สงสัยเลยว่า สิ่งที่ประเทศชาติที่ผ่านมามันชิบหายเพราะอะไร ที่ผ่านมาเนี่ย ผ่านมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย มันชิบหายเพราะใครตอนนี้ประชาชนไม่ต้องสงสัยแล้ว รู้เลยว่าใครที่อยู่เบื้องหลังความชิบหายของประเทศชาติใช่หรือไม่ คุณทักษิณ แม้ว่าจะต้องสู้ขนาดไหน เอาความจริงสู้ขนาดไหนสร้างประเทศชาติขนาดไหนให้ความดีขนาดไหนให้ความซื่อสัตย์ขนาดไหนให้ความจริงใจขนาดไหนยกย่องขนาดไหนเชิดชูขนาดไหนให้สิ่งดีๆกับมาขนาดไหนมันก็ไม่เคยรักพวกเราเลยไอ้ ขอบคุณ ถามว่าทำไมทหารถึงเข้าข้าง คนชั่วอย่างสุเทพเทือกสุบรรณ เฮียต้องอยู่กับเฮียเท่านั้นถึงจะเจริญแบบเฮียครับ พี่น้องเอ้ย ทหารชีวิตของมันมีแต่อะไรครับปิดปี้ปิด ปิดปี้ปิด ปิดปี้ปิดวันไหนปิดไม่มาเหลือแต่ปี้อย่างเดียวมันก็เอา ไม่ จะมาลอยลูกกระโปรงอะไรก็แล้วแต่ครับดีหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้กรุงเทพเป็นขี้เรื้อนไปแล้วครับ สุเทพเทือกสุบรรณทำเอากรุงเทพนครกรุงเทพกลายเป็นขี้เรื้อนไปแล้วครับ เน่าเฟะลุ่มเป๊ะมาแล้วครับ นักท่องเที่ยว 500,000 กว่าคนแคนเซิลหมดแล้วนั่นหมายถึงว่าต่อวัน 500,000 ห้องหายไปแล้วอาหารวันละ 1,500,000 จานหายไปแล้ว เรียกว่า ธุรกิจการค้าขายซูเนียร์ต่างๆไม่ต้องพูดถึง ไม่เหลือเฮียอะไรแล้ว ใครรับผิดชอบ สุเทพรับผิดชอบไหม ความชิบหายของประเทศเกิดขึ้นเนี่ยมันรับผิดชอบไหม คนกรุงเทพเข้าใจว่า สุเทพเทือกสุบรรณ เข้ามาปิดตอน กฎหมายนิรโทษกรรมเอาแค่นั้นก็จะเลิกเป็นไงล่ะครับแล้วมันเลิกไหม กลายเป็นขอยุบพรรคกลายเป็นขอลาออกกลายเป็นขอยึดกรุงเทพขอยึดประเทศ ไอ้คูเวตเอ้ย ไอ้หมาขี้เลื้อนนั่งในห้องแอร์ ผม ตอนนี้ไม่รู้ไม่ต้องอธิบายให้พี่น้องทั้งประเทศฟังเลยว่าใครล่ะที่เป็นประธานให้สุเทพมัน ออกมาแต่ละตัวละตัวชัดเจนไหมครับ เขารู้กันทั้งประเทศแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลัง ใครเป็นคนสร้างปฏิวัติ ใครเป็นคนสร้างค่ายนักศึกษา 16 ตุลา 14 ตุลา 16 16 ตุลา 17 6 ตุลา 19 พฤษภาธมิฬจนถึงราชประสงค์ปัจจุบันนี้ รู้แล้ว นี่ไง ชัดเจนหรือยัง พวกกลุ่มที่เข้ากับสุเทพมันเหมือนคนบ้าเดินตามหลังคนชั่วไอ้คนชั่วเดินหน้าไอ้คนบ้าตามหลังไม่มีธรรมะในใจเลยไม่มีแสงสว่างของชีวิตเดินหน้ามืดตามไอ้เฮียสุเทพไปนั่นแหละครับ พี่น้องเอ้ย มี5 ข้อที่อาจารย์ชูพงษ์ขอมา 1. อย่าไว้ใจอำมาตย์ 2. ห้ามเชื่อใจทหารเด็ดขาด 3. ไม่ต้องสวามิภักดิ์มันอีกต่อไปแล้ว 4. อย่าอยากอะไรเลยถ้าไม่มีอำนาจ อยากไปก็ไม่ได้สมประสงค์แล้วครับท่าน 5. รวมตัวเป็นหนึ่งเดียว รวมตัว เป็นเอกเทศสู้กับมันสู้เท่านั้นที่เราจะรอดสู้เท่านั้นครับ